ไหนมา
ถุงมือธานอส
ถึงมือทางรถ
มีคนนั่งเร็วอ่ะเออพี่มาแค่นี้
ลองแกะดูสิ ลองแกะอย่างนี้เลยแล้วกัน
เออ
โอ
อยากได้มานานแล้ว
้ ยอยากได้มานานแล้ว
ว้าว
มาแล้วมาแล้ว
ดูหน้าเด็กดิ
เออ
เอีย
อันนี้สั่ง
โอ้โ
นี่
มาใน Shopee นะครับ
ห
ใช่
โอ้โหสวยไหม
อยากแกะออกแล้ว
โอ
อ่ะ
้
ว้าว
ว้าว ไหนดีดข้าหน่อยสิ
ปัง
ว้า
หนึ่งสองสามสวัสดีครับเราจะ มาลวดปลากันครับ
ไปครับ
ไป
เย้
ไปกันเลย นี่
นี่คือทางลงใช่ไหม
ใช่นี่เป็นทางลง
โอ้โหอันนี้เป็น
อันนี้มันได
โอ้ย
ที่จะเดินข้างมา
นี่เขาทำบันไดไว้ด้วยนะ
ใช่ เราดูกันเลย
เออ โอ้ย นี่เราก็มาเจอ
ไปกันเลย
อันนี้คืออะไรครับน้ำเนี่ย
น้ำไว้ตกปลาครับ
ไว้ตกปลา
ไปกันเลย เอาปืนไว้ด้วย
เราไม่เคยเข้าไปด้านหลังเลยนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ
ใช่ครับ
ครับ
ทางนี้ครับ
อ๋อ
ที่เราเดินกันอยู่ครับ
ครับ
ไหน
โอ้โหขึ้นไหวป่ะ
ถือว่า
<laughs>
เอาปืน
เอ้ยเอ้ย อ๋ออันนี้คือป่าบ้านหลังบ้านลุงดอยนะครับ
ใช่ครับ ได้ลอยอ่ะ
อืม
บอกฟังอ่ะพ่อไปไปตรงโน้นเลย
โอ้โห อุ้ย
นี่แหละครับ
โอ้โหเนี่ยครับ
นี่
อือข้างหลังก็จะเป็น
เรามาเลือก
เป็นที่ดินเปล่าๆเนาะ
ใช่ปะ
มีป่ามีอะไร
ปะ
ป่ะ
นี่ นี่ไง
โอ้ย นี่เราเดินมาไกลหรือยังเนี่ย
ไปลึกๆไหม
ป่ะ
ปะ
ลงไหวไหมมีคุณ
ไหว
ไปโอ้โหป่าเริ่มทึบนะ โอ้
อือหือ
โหนี่มันนักเดินป่านี่มา
ใช่ หนักบนต้นไม้
ฟันต้น <laughs> โอ้โห ต้นไม้ตายหมดเลย
อุ้
อุ้ย
ย
เจ็บป่ะ
เสียว
ครับ โอ้โห
เริ่มไปตรงนู้น มันเจ็บอ่ะ
นี่ก็เป็นแบบต้นสนหมดเลยนะ
มันใส่หมดเลย
อืม
มันต้องไปตรงนู้นอีกอ่ะ
เหมาะมาตั้งแคมป์นะตรงเนี้ย
นี่ ตุ่มตุ่ม
ตุ้มตุ้ม
ไปไปตรงนู้นอีกหน่อย
ครับ
ระวังด้วยนะ แล้วทางกลับบ้านไม่เจอแล้วมืดมืด
<laughs> อ้าวแล้วเราจะกลับยังไงเพื่อนๆ
ไม่รู้ครับ
<laughs>
ต้องไปตรงเนี้ยต้องไปไกลๆได้ไหม
ไปไกลๆเหรอ
ใช่
ไม่รู้มันจะไปโผล่ที่ใครหรือเปล่า
ฮะ
เหรอ
มา
อ่ะงั้นเราเดี๋ยวเราไปดูวิวตรงนี้ก่อนไหม
เอาไป
ไป
เดี๋ยว ไปป่าลึกๆนะ
เออ
โอเคปะ
ดูวิวทะเลสาบดีกว่าสวยไหมเนี่ย
<laughs>
อืม อือหือ
ป่าลึกมากมีอะไรเต็มมาเลย
อืมนี่ใบอะไรเลย
ฮะ
ใบอะไรนะ
ไม่รู้
ใบสนนะป่ะ
ใช่
ใช่
เดี๋ยวไม่ถูกเลยมั้ง
อืม เดินดีๆนะ ร้องไห้แงเลยนะ
ขา ทำไม
<laughs> มีคนลงไหวป่ะ
ไหว
อยู่นะมันชันมากเลยนะ
ไม่ใช่ตรงตรงนี้แหละ
ใช่จับมือป่ะ
ไม่ต้องจับ
จริงนะ เฮ้ย โอ้โห เก่งว่ะ
ไม่ยอมเลยแค่ชันชันอ่ะ ไม่ข้างในตัว
ไปกลับทางเดิม
เอาทางเนื้อ
โอ้โห
ได้ ตรงนี้ไม่รู้
มีคุณไม่รอเลยอ่ะ
ไม่รอก็ไม่รอดิ
โอ้ไปสักไกลเลย <laughs> เนี่ย
เรามาถึงบ้านแล้วครับ
เย้
ไป
จะได้กินน้ำกันแล้ว อ่าเหนื่อยจังเดินแค่นี้เอง <laughs> เป็นไงวันนี้เดินป่าสนุกไหมครับ
สนุกสนุก
สนุกนุกนุกไหนมีคุณเต้นให้ดูหน่อย